แนวทางการดำเนินโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับว สามเจ็ดสี่เก้า ลงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ซักซ้อมแนวทางการดำเนินการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แผนงานส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งบเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนทั่วไปสำหรับการดำเนินงานตามแนวทางพระราชดำริด้านสาธารณสุข เพื่อขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริในกิจกรรมต่างๆให้มีความเหมาะสมกับสภาพปัญหาและบริบทของพื้นที่ เช่น ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุขของประชาชน ในการเพิ่มพูนความรู้ ความสามารถ ทักษะของประชาชน ค่าใช้จ่ายสำหรับการอบรม การประชุมสัมมนา การรณรงค์ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ หรือกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล การดำเนินตามโครงการมีกิจกรรมต่างๆ เหมาะสมกับสภาพปัญหา และบริบทของพื้นที่ ได้กำหนดแนวทางการดำเนินการตามโครงการพระราชดำริ ด้านสาธารณสุขขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง การดำเนินการโครงการ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้คณะกรรมการหมู่บ้านชุมชน จัดทำประชาคมหมู่บ้านชุมชน เพื่อให้ได้มติที่ประชุมว่าในหมู่บ้านชุมชนจะเลือกทำโครงการตามพระราชดำริด้านสาธารณสุขโครงการใดบ้าง โดยให้เลือกทำโครงการตามความเหมาะสมของบริบทในพื้นที่ และคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและราชการเป็นสำคัญ ในกรอบวงเงินงบประมาณ สองหมื่น บาท หนึ่งจุดสอง กรณีที่หมู่บ้านชุมชนมีความประสงค์ไม่ขอรับงบประมาณสำหรับดำเนินการโครงการ ให้ทำหนังสือแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมแนบมติที่ประชุมว่าไม่ประสงค์ขอรับงบประมาณ พร้อมทั้งให้เหตุผลในการไม่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณดังกล่าว และขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินการโครงการแทน โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลือกทำอย่างน้อย สาม โครงการ และคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและราชการเป็นสำคัญ หนึ่งจุดสาม ในกรณีที่หมู่บ้านชุมชนในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกัน มีการดำเนินการโครงการมีกิจกรรมที่มีเป้าหมาย มีวัตถุประสงค์ และวิธีการดำเนินการในลักษณะเดียวกัน อาจพิจารณาดำเนินการบูรณาการโครงการร่วมกันได้ แต่ต้องมีการประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนให้เป็นมติที่ประชุมว่าหมู่บ้านชุมชนใดจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในเรื่องใดเพื่อความถูกต้องของการเบิกจ่ายงบประมาณ หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนจัด ทำโครงการเพื่อขอรับสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งจุดห้า เมื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับโครงการ ขอรับการสนับสนุนงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรวจความถูกต้องของโครงการ และนำเสนอผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาอนุมัติโอนงบประมาณให้แก่คณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนเพื่อให้ดำเนินการตามโครงการที่เสนอขอโดยอาจพิจารณาโอนผ่านบัญชีที่คณะคณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนได้ใช้ปฏิบัติงานซึ่งมีอยู่แล้วหรืออาจพิจารณาเปิดบัญชีใหม่ข้อสองตัวอย่างโครงการพระราชดำริที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสาธารณสุข สองจุดหนึ่ง โครงการอบรมหมอหมู่บ้านในราชประสงค์ สองจุดสอง โครงการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จย่าต้านภัยมะเร็งเต้านม สองจุดสาม การควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สองจุดสี่ การปรับปรุงภาวะโภชนาการและสุขภาพเด็กของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สองจุดห้า การส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สองจุดหก การควบคุมโรคหนอนพยาธิของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สองจุดเจ็ด การควบคุมโรคมาลาเรียของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สองจุดแปด การพัฒนาระบบสุขาภิบาลในโรงเรียนและชุมชนของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สองจุดเก้า โครงการตรวจสุขภาพเคลื่อนที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี สองจุดสิบ โครงการลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ สองจุดสิบเอ็ด โครงการรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นในชุมชนหมู่บ้าน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาวดี สองจุดสิบสอง หรือโครงการตามพระราชดำริด้านสาธารณสุขอื่นๆ สรุปนะครับสำหรับแนวทางการดำเนินการโครงการนะครับ ขั้นแรกก็คือให้ทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ หรือชุมชนมีการประชาคมนะครับ การประชาคม ก็จะเป็นการประชาคมเพื่อเสนอโครงการมาขอรับเงินเงินอุดหนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นทางองค์การบริหารส่วนตำบลทางเทศบาลทางเมืองพัทยานะครับโดยจำนวนเงินกรอบวงเงิน สองหมื่น บาทนะครับตัวที่สองครับก็กรณีที่ไม่ขอรับเงินนะครับก็ทำเป็นหนังสือหาแจ้งมาทางองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้งมาทางเทศบาล นะครับเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเลือกทำโครงการอย่างน้อยสามโครงการและก็ในกรณีที่ในหมู่บ้านในชุมชนนะครับในพื้นที่ของตำบลในพื้นที่ของชุมชนนะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่จะทำโครงการที่มีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์และวิธีการดำเนินการในลักษณะเดียวกันก็ให้นัดประชุมกันนะครับวางแผนกันมีมติในที่ประชุมว่าชุมชนใดหมู่บ้านใดจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในเรื่องใดนะครับเพื่อให้การบูรณาการโครงการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับและการใช้จ่ายงบประมาณนั้นถูกต้องเมื่อคณะกรรมการนะครับหมู่บ้านนะครับได้รับโครงการจากการประชุมประชาคมหมู่บ้านนะครับมีมติที่ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ยื่นเรื่องนะครับเพื่อส่งให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหรือทางเทศบาลนะครับเพื่อทางองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาล เราจะได้นำโครงการนะครับเสนอผู้บริหารพิจารณาอนุมัติและก็โอนเงินงบประมาณให้นะครับ โดยให้แนบบัญชีมาด้วยนะครับโครงการต้องเป็นโครงการตามพระราชดำรินะครับ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องดูนะครับโครงการที่ทางหมู่บ้านนำเสนอมานะครับให้เป็นเป็นตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ มีเพิ่มเติมนะครับอีกนะครับ ระเบียบได้เพิ่มเติมมาในฉบับที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะครับเงินอุดหนุนที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้การสนับสนุนนะครับจะต้องเป็นหน้าที่ของหมู่บ้านด้วยนะครับและก็เป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยเป็นหน้าที่ของทั้งสองหน่วยงานนะครับในกรณีที่ สนับสนุนให้หมู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องดูด้วยนะครับและก็ในระเบียบของเงินอุดหนุนนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นจะต้องตั้งงบประมาณในข้อบัญญัตินะครับหรือเทศบัญญัติมีหลักเกณฑ์นะครับในหลักเกณฑ์ เงินอุดหนุนที่อุดหนุนได้นะครับต้องไม่เกินอัตราส่วนของรายได้จริงในปีงบประมาณที่ผ่านมา โดยไม่รวมเงินอุดหนุนที่รัฐจัดสรรให้นะครับดังนี้ โดยองค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่เกินร้อยละสิบเทศบาลนครไม่เกินร้อยละสอง เทศบาลเมืองและเทศบาลตำบลไม่เกินร้อยละสามและก็องค์การบริหารส่วนตำบลนะไม่เกินร้อยละห้าเมื่อสนับสนุนงบประมาณไปแล้วนะครับจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามประเมินผลนะครับและก็ต้องรายงานด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับการดำเนินการโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับ